สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเป็นไวรัลในต่างประเทศนะครับ ที่แชร์ส่งต่อๆกันมาในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยจะเป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับในคาบเรียนวิชากฎหมายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เรื่องราวนี้ผมว่ามันน่าสนใจแล้วก็ให้แง่คิดตีความในเรื่องของกฎหมายที่น่าสนใจดีนะครับ ก็จึงอยากจะนำเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ โดยเรื่องมันเริ่มต้นแบบนี้ครับ ในคาบแรกของวิชากฎหมายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง อาจารย์เนี่ยได้เดินเข้ามาในห้อง สิ่งแรกที่อาจารย์เขาทำก็คือถามชื่อนักศึกษาที่นั่งหน้าสุดว่าเขาชื่ออะไร นักศึกษาหนุ่มก็ตอบอาจารย์คนนั้นกลับไปทันทีว่าผมชื่อเนลสันครับอาจารย์ พออาจารย์ทราบชื่อครับกลับตะเพิดเนลสันออกจากห้องครับ แถมยังกำชับอีกว่าเนลสันนายอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ เนลสันก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ แล้วก็เก็บข้าวของลนลานออกจากห้องคลาสเรียนกฎหมายของเขาออกไปเลยนะครับ เพื่อนๆนักศึกษาในห้องก็งงกันหมดเลยครับ บอกเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยครูเข้ามาแล้วอยู่ๆก็ถามชื่อไล่เพื่อนออกไปจากห้องเฉยเลยอย่างนั้นนะครับ จากนั้นครับอาจารย์ก็เริ่มสอนโดยการตั้งคำถามว่าเรามีกฎหมายไว้เพื่ออะไร นักศึกษาทั้งคลาสครับก็เอ้ยงงๆแล้วก็รู้สึกกลัวๆแต่ก็พยายามช่วยกันตอบคำถามให้อาจารย์นะครับ ก็บางก็บอกว่าเพื่อจัดระเบียบสังคมเพื่อให้คนทำผิดได้ชดใช้โทษ แต่อาจารย์ก็บอกว่ายังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องของเนื้อแท้ใจความของกฎหมายสุดท้ายครับ นักศึกษาคนหนึ่งก็ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่ากฎหมายมีไว้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและปกป้องสิทธิของประชาชนครับ อาจารย์จึงถามกับนักศึกษาทั้งคลาสไปว่า แล้วที่เนลสันถูกไล่ออกจากห้องนั้นล่ะ เราจะเรียกมันว่าความไม่เป็นธรรมได้หรือไม่ และสิ่งที่อาจารย์ทำนั้นชอบธรรมหรือเปล่า นักศึกษาทั้งห้องพร้อมใจกันตอบว่าสิ่งที่อาจารย์ทำมันไม่เป็นธรรมและไม่ชอบธรรมเลยครับ อาจารย์เลยย้อนถามกลับไปว่า แล้วทำไมพวกเธอจึงได้เงียบกันหมด ไม่มีใครกล้าพูดกล้าทำอะไรเลย ที่จะลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของเนลสันทำเอานักศึกษาอึ้งกันทั้งห้องเลยครับ อาจารย์จึงย้ำว่าเราทุกคนมีหน้าที่จะต้องพูดเมื่อเห็นความอยุติธรรมเกิดขึ้น และต่อไปอย่าได้เงียบแบบนี้อีก เมื่อไหร่ที่เราไม่ลุกขึ้นยืนหยัดเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเรา เมื่อนั้นศักดิ์ศรีความเป็นคนของเราก็จะหายไปด้วย และอาจารย์ก็ได้พูดทิ้งท้ายว่าไปตามเนลสันกลับมา เขาเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายของพวกคุณ ส่วนผมเป็นอาจารย์สอนวิชาอื่น ตึกโป๊ะแหมฟังแล้วเป็นการเล่าที่จังหวะโบ๊ะบะมากเลยนะครับ ใจความสำคัญสำหรับเรื่องที่เล่าไปนี้ มันก็คือหัวใจของกฎหมายนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ตัวบทกฎหมายเนี่ยก็ถูกเขียนขึ้นโดยมนุษย์เนี่ยนะครับ และผู้บังคับใช้ก็เป็นมนุษย์อย่างเราที่มีทั้งความโลภกิเลสต่างๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับสำหรับผู้บังคับใช้กฎหมายก็จะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ กฎหมายก็จะถูกนำมาใช้ หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็พวกพ้องหรือจะถูกนำมาไปใช้กลั่นแกล้งผู้อื่นได้นะครับหนักสุดก็แบบเอาไว้ใช้ถ่วงความเจริญพอผมได้อ่านเรื่องนี้จบนะครับทำให้ผมมานึกถึงภาพวาดภาพหนึ่งครับที่แสดงถึงการที่คนเราเนี่ยเอากฎหมายนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับภาพนี้มีชื่อว่า The Flying of Sisamnes นะครับเขียนโดยเจอราร์ดเดวิดครับเป็นศิลปินชาวเบลเยียมนะครับภาพนี้วาดไว้เมื่อปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับก็จะถือว่าเป็นอยู่ในยุคของเรเนซองส์อยู่นะครับภาพวาดนี้นะครับกำลังเล่าถึงเรื่องราวเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับในช่วงก่อนคริสตกาลนะครับคุณผู้ชมเห็นผู้ชายในภาพไหมครับที่กำลังนอนอยู่ตรงนั้นนะครับนอนหงายไม่ใส่เสื้อผ้านะครับคนนั้นคือซิมเซนเนสครับเป็นผู้พิพากษาที่ทุจริตรับสินบนมีผลประโยชน์ที่ไหนเนี่ยซิมเซนเนสเนี่ยไม่พลาดครับวีรกรรมของเขานะครับฉ้อราษฎร์บังหลวงสุดท้ายครับก็ไม่พ้นสายตาของกษัตริย์แคมไบเซสที่สองนะครับแห่งอาณาจักรเปอร์เซียครับพอกษัตริย์ทราบเรื่องของซิมเซนเนสชอบทุจริตนะครับกษัตริย์ก็เลยได้สั่งจับตัวซิมเซนเนสนะครับในข้อหาทุจริตแล้วก็สั่งให้ถลกหนังของซิมเซนเนสเนี่ยทั้งเป็นเลยนะครับก่อนที่ซิมเซนเนสเนี่ยจะเสียชีวิตเนี่ยกษัตริย์แคมไบเซสที่สองเนี่ยทรงตรัสถามว่าเจ้าต้องการให้ใครมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้พิพากษาต่อจากเจ้าด้วยความจะตายแล้วนะครับแต่ซิมเซนเนสเนี่ยก็ยังคงโลภแล้วก็อาลัยอาวรณ์กับตำแหน่งครับแกก็เลยเลือกให้โอเทนเนสครับซึ่งเป็นลูกชายของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้พิพากษาต่อจากเขานะครับกษัตริย์แคมไบเซสก็ว่าดีตกลงถ้าอย่างนั้นข้าจะแต่งตั้งโอทานเนสให้มาทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาแทนพ่อของเขาแล้วก็ยังสั่งให้ถลกหนังของซิมซัมเนสเนี่ยจนหมดตัวนะครับให้เอาหนังนั้นนะครับเอาไปหุ้มทำเบาะที่นั่งผู้พิพากษาให้กับโอเทนเนสครับเพื่อให้เขาได้จดจำเสมอว่าเวลาที่เขานั่งบนผิวหนังของพ่อเขาเนี่ยที่ถูกประหารชีวิตจากการทุจริตในการทำหน้าที่ผู้พิพากษาครับเป็นไงครับเรื่องราวในภาพนี้ดูเหมือนจะโหดร้ายนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคนที่บังคับใช้กฎหมายนะครับสำหรับผมผมคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็ทุกข์ทรมานไม่ต่างกันละครับเผลอๆอาจจะแย่กว่าด้วยนะครับอย่างเช่นบนโลกของเราเนี่ยมีคดีที่เป็นแพะผู้ต้องหาที่แบบไม่ได้ทำความผิดแต่ก็ต้องมารับผิดในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับต่างประเทศก็มีนะครับจริงๆแล้วผมว่าสำหรับภาพเขียน The Flying of Simpsonnes เนี่ยน่าจะไปแขวนในทุกๆศาลหรือให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยที่ต้องบังคับใช้กฎหมายเนี่ยได้เห็นภาพนี้เอาไว้เพื่อคอยเตือนสติของผู้คนเหล่านั้นนะครับให้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างยุติธรรมนะครับในอนาคตข้างหน้าเท่าที่ผมทราบมานะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จะนำ เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการตัดสินคดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าก็ต้องลองคอยติดตามกันดูต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้และกดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ